Vlad and Niki.
ฮะ ฮะ
ส้ม
ฮะเราต้องไปที่ฟาร์มอะ
เย้
เย้ไปกันเลย
Okay.
ไปกันเลยคริสพร้อมมา
ครับไปกันเลย ผมไม่ชอบ
ฮะเออโอเคจ้า
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on that farm he had a cow, E I E I O.
โอ้
With a moo-moo here and a moo-moo there, here a moo, there a moo, everywhere a moo-moo.
เย้ เจอ แล้ว
Old MacDonald had a farm, E I E I O.
พร้อม
ฮะเราต้องมีรถอีกคันหนึ่งอะ เย้เห็นแล้ว ฟาร์มสวยจังเลยว้าว ไปหาสตรอเบอรี่กันสตรอเบอรี่ยักษ์อ้า อ้า อ้า ฮึบ เจอสตรอเบอรี่ยักษ์แล้ว โอ้แตงโมสวยมากเลย ฮะ
แตงโม
โอ้มะเขือเทศ มะเขือเทศสวยๆอ้าอืมมะเขือเทศสดอะ โอ้ดอกทานตะวันคริสลูกอยู่ไหนจ๊ะคริสแม่มีแครอทหนึ่งอันน่ะ
แครอท
Okay.
น้ำ
นมอ๋อไม่มีปัญหา โอ้นมแม่ชอบนมนะอ้า อ้า หนักจัง ฮะสตรอเบอรี่ นี่คริสเป็นไงบ้างแม่คือสตรอเบอรี่ ฮัลโหลสวัสดี ชอบแบบนี้ไหมจ๊ะ
บรินบรินบริน
ขับได้ไหมคริส
No! บรินบริน
อ๋อคริสดูสิเย้ <laughs> บายบาย <laughs> อ๋อดูสิจ๊ะนี่ไปทางนี้ดีกว่าเนาะ
อ่าฮะ
กากะ
อุ้ยน่ารักจังเลยเนาะ
โอ้ใครน่ะ ปาปา
ดูปลาดิฮะ
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ
ดูดิฮะกอริลลา
ไปดูกันว่าเราจะเจออะไรเอ่ย
ดูสิฮะดู ฮิปโปฮิปโป
อะไรนะ
จระเข้
ไงไง
โอ้ ยีราฟ โอ้ ช้างฮะ นี่ก็คือแรดขาว ไลออนสิงโต
ลูกรักดูฟลามิงโก้สิจ๊ะ น่ารักเนาะ ไปเลยเราเข้า เอาเร็วเข้าจ้ะเร็วเข้ามาเลย เก่งมากเลยล่ะมานี่เร็ว เอาเย้เก่งจังเลย
โว้ โอ้
และนี่ก็คือการแสดงของเรานะคะ